สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกา มงกุลทศนะคะ วันนี้จะมาสอนเขียนวงจรนับในโปรแกรม Quartus นะคะ โอเค เริ่มกันเลย เข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ไฟล์ สร้าง new project นะคะ next กดไปที่ 3 จุดนี้ สร้างเป็น 3 แล้วกันนะคะ โอเค โอเค อันนี้ LP 3แล้วกัน next ค่ะ next ก็ไปจุดตรงนี้เลย next อ่ะ โอเค ตรวจสอบ อ่ะ โอเคละ เสร็จสิ้น finish รอสักแป๊บหนึ่งเนาะ ไปที่ new นะคะ มาตรง VHDL ไฟล์ โอเค กดคลิกขวา นี่เลย VHDL full design คำติเขาแล้วก็ binary กดปั๊บ กดออกนะคะ นี่คือหน้าตาโค้ดที่เราทำนะคะ ลบโค้ดที่ไม่จำเป็นออกไป อ่ะ โอเค และหน้าตาอย่างนี้แล้ว จะเป็นทำเขียนโค้ดตามรูปนี้นะ ก็ขออนุญาตเอาโค้ดที่ตัวเองเขียนไว้ตอนทำมาค่ะ ก็ใส่เป็นลบตรงนี้เอาโอเค ขออนุญาตกรอบเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการเขียนเนาะ จัดแจงให้มันสวยนิดนึง ง่ายต่อการดูโค้ดนะคะ โอเค อาจจะสงสัยว่าตัวเลขอันนี้มันมาจากไหน ก็คือตัวเลขตรงนี้นะคะ มาจาก นี่เลย สิ่งที่เราได้ทำในรูปภาพหรือเขียนส่งโปรแกรมตรงนี้ มาจากการหารตรงนี้นี่เอง โอเคนะคะ โอเค Control เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า ง่ายแต่การไม่ต้อง error นะคะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้มันตรงกับที่เราตั้ง เดี๋ยวไม่ต้องค่ะ คอนเซฟแล้วกัน เซฟก่อน ลองเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ lp3 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น lp3 ด้วย โอเค Control Save run แป๊บหนึ่ง ให้เวลามัน run นะคะ run เร็ว run ช้าก็ตามคอมสเปคตัวเองนะคะ รอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือมัน run เสร็จแล้วไม่ติด error อะไร แล้วก็ที่ไปที่ไฟล์ new เหมือนเดิม เวกเตอร์ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เลื่อนไป ปุ๊บ ตั้งปั๊บ ตรงนี้เนาะ เปลี่ยนเป็น 0.25 millisec โอเค edit อีกรอบนะคะ เอา โอเค 100 นาโน โอเค ไฟล์ new list นะคะ อ่านมาให้หมด โอเค แล้วกดโอเคนะคะ นี่ ติดตรงนี้ ไปเลือกตรงรูปนาฬิกาก็ได้เนาะ เคาะๆเนี่ย ตั้งค่าเป็น 20 millisec โอเค กดโอเคละ ได้รูปอย่างนี้ละ กด save simulate เนาะ โอเค นี่ก็ลองนับนะ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ก็เป็นดัง เป้าหมายที่เราได้กำหนดได้กระทำนะคะ สัญญาณก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ งั้นก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ